แต่ทีนี้กลับมาลองดูว่าทำไมมันถึงได้ ชุกชุมเหลือเกินในช่วงเวลานี้ครับอาจารย์อารักษ์พอจะวิเคราะห์ สาธยายสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าโอ้โหพรรคนี้มันชุกชุมเหลือเกินมันมีทั้ง call center มีทั้งแชร์บ้าบอคอแตกแล้วคนก็
ครับ
หลงเข้าไปเป็นเหยื่อให้กับแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้อะฮะ
อืม มันก็คือการเข้าถึงของคนมันง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ เมื่อก่อนนี่กว่าจะเข้าถึงคนได้จริงๆมันก็คือจัดประชุมอย่างเดียวนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โทรศัพท์เรียกให้มาแล้วก็หว่านล้อมแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันอยู่ในทุกที่อยู่ในห้องนอนเรามันยังหว่านล้อมเราได้เลย <laughs> นะเพราะเราเปิดดูไอ้
เออ เออ ครับ อืม
ตัว Facebook นะฮะไปดู YouTube ดูอะไรอยู่เนี่ย
ใช่มันก็ pop up เข้ามาเออฮะ
ใช่ครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยครับก็คือตัวหนึ่งที่มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีภูมิคุ้มกันไม่มี
ครับ
barrier นะไม่มีตัวชิลไม่มีโล่คอยป้องกันละนะครับมันเข้าถึงเราได้ตลอดเวลาเลยและมันก็เข้าถึงได้ทุกที่ทุกทางยิ่งสมมุตินะครับว่าถ้าเราไปกดดูในลักษณะนี้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับไอ้
เออ อืม อืมอืม ครับ
Facebook เนี่ยมันจะเอาไอ้คนที่ทำเพจแบบเนี้ย
โอ้โหลำเลียงมาให้เออเออ
มันมาหลอกหลอนเราตลอดเวลาเลยแล้วก็คิดว่ามันก็มีคนทำเยอะเนาะมันนู่นมันนี่อะไรแบบนี้เป็นต้นนี่คือข้อเสียของตัวระบบ
ครับ เออเออ
ของตัวโซเชียลมีเดียที่มันเกิดขึ้นนะครับครับ
โอ้ นี่คือ AI ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์เหมือนกับว่า AI มันจับว่าอ๋อคนนี้เนี่ยสนใจเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นลำเลียงมาให้เต็มที่เลยเสิร์ฟมาให้เต็มที่แล้วก็เลยดูดูเยอะๆก็เลยเคลิ้มอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ชอบเรื่องแบบนี้ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ AI มันก็จะไป track อะไรบ้าง track อุปนิสัยของเราที่เราชอบดูอะไรนะครับแล้วมันก็จะไปดูคำค้นครับอย่างเช่นมันมีคำว่าอะไรนะ
ครับ อืม ครับ รวยเร็ว
จ่าย 1,000รวยเร็ว
<laughs>
limit 1,000จะได้20,000ภายใน3เดือนอะไรของมันอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีคำแบบเนี้ยนะพอเราเห็นแบบนี้แล้วชอบมันก็จะเข้าทางเดี๋ยวมันก็จะไปหาไอ้อะไรที่มันมี
อ่า ครับ อืม อืม
tag แบบเนี้ยนะครับมาให้เราดูเนี่ยครับเนี่ยคือปัญหาหลัก
อ่า ครับ
ปัญหาหลักที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมมันถึงมากมายก่ายกอง
อ๋อครับ
แบบนี้นะครับบางคนมาตอนแรกมาอันแรกยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พอ
อ่าฮะ เออ
อีกอันนึงเอ๊ะชักไขว้เขวอะไรเงี้ยพอเห็น
ครับ
แล้วพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มาขายเราอย่างเดียวมันก็จะเอาคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
อืม อืม ใช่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 
เอาคนที่ประสบความสำเร็จโอ้ยชาวบ้านเลยก็ไม่เคย
เออ
ทำอะไรไม่เคยเป็นเลยนะครับ
เออ
เนี่ยถ้าดิฉันทำได้อย่างนี้เนี่ยพวกคุณก็ทำได้เป็นไงพี่
เออ
เราก็จะ
อะ
คือโดยอุปนิสัยคนก่อนอุปนิสัยคนเอาตั้งแต่แรกก่อนว่า
เออ
อุปนิสัยของคนเมื่อมีตังค์เนี่ยเขา search for yield อยู่แล้วครับนะต้องการผลตอบแทนสูงที่สุดนะฮะศัพท์เนี่ยเป็นศัพท์สากลเลยนะครับทั้งโลกมีปัญหานี้ครับเพราะฉะนั้นตอนที่ตัวเฟดมันลดดอกเบี้ยเยอะๆนู่นอะไรเนี่ยนะครับก็จะเกิดไออนุพันธ์ใหม่ออกมาเพื่อที่จะมาทำให้มันมีผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยที่เขาเรียก
อ๋อ ครับอ๋อหา อืม อื ม อ๋ออ๋ออ๋อครับ ครับ
search for yield เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่อยู่ยงคงกระพันเลยและทุกคนที่มีปัญหาก็คือไปหลงคำว่าได้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าแล้วก็แน่นอนปกติเนี่ยเรามักจะ เรียนรู้กันมาว่าผลตอบแทนสูงความเสี่ยงสูง
ใช่ใช่
ไอ้พวกนี้ก็จะมาเลยว่าผลตอบแทนสูงความเสี่ยงต่ำ
อ๋อโอ้โหเออ
<laughs> มันก็สวนมาเลย นะมันก็จะมี แบบเนี้ยครับที่มันขัดกับข้อเท็จจริงที่มันควรจะเป็นนะครับนะเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดการที่จะชักจูงคนได้ง่ายขึ้นนะครับหลักการคนพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับหนึ่งก็คือทำให้ตัวเองมีหน้ามีตามีชื่อเสียงนะครับมีอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าผมมีเงินจริงๆก็แน่นอนดูสิครับทุกคนมันลัมโบกินี่หมดนะ
ใช่ ใช่ อืม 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 ครับ อ่าใช่ใช่
พอสนี่ไม่มีนะพอสนี่ถือว่าเป็นรถกระจอกนะพี่
เออ <laughs> ครับ
<laughs> มันไม่เอานะ ไอ้พวกที่เป็นขายตรงก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยพี่ไปดูนะพอสนี่กระจอกมากไม่มีใครเอามาตั้ง
อืม อ๋อต้องเฟอร์นิเจอร์ระดับแลมโบกินีอ่าฮะ
อ่ะมันต้องลัมโบกินี่เฟอร์รารี่อะไรแบบเนี้ยนะครับแอสตันมาตินอะไรแบบเนี้ยคันละ 30 ล้าน50ล้านนี่พอสนี่ถือว่าเป็นแบบอะไรที่ใครก็ได้ใครก็เข้าถึง
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ อ่า
อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่เพราะนั้นมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาสองก็คือเขาก็จะพยายามเข้าไปในวงที่มัน
อ่า ครับ อืม
ติดต่อกับคนที่มันดูดีดูไฮโซ
อืม
แล้วก็จะเอาคนพวกนี้มาชักจูงคนในระดับคนในอีกระดับหนึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือคนที่ไม่ไฮโซอะครับนะครับหรือว่าไม่ได้เป็นเซเลบอย่างเงี้ยนะจะสังเกตดูไม่ใช่คนไฮโซคนเซเลบมาเป็นตัวจุดขายและคนไฮโซเซเลบต้องยอมรับนะครับพี่คนที่เป็นเซเลบหรือคนที่เป็น
อ่าฮะ ครับ เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า เออ อืม อืม
ดาราเนี่ยนะครับ
ครับครับ
คน ในระดับที่เป็นคนทั่วไปอยากจะเข้าถึงนะครับพี่
ใช่ใช่ครับ
อยากจะเข้าถึงนะไม่ต้องอะไรมากแค่เพื่อนผมเนี่ยมันเห็นคนที่เป็น
อืม อืม
CEO บริษัทจดทะเบียนใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมันยังมาชี้ให้ผมดูเลยบอกเฮ้ยพี่นี่ในคนนี้ใน
ครับ
CEO บริษัทนี้บอกอะไรวะมาเหออะไรของเขาเนี่ย
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอเราก็รู้สึกว่าอะไรของคุณเนี่ยคุณดูถูกตัว
อ่าฮะ เออ
คือผมถือว่าการทำแบบนี้มันดูถูกตัวเองนะครับเขาจะรวยจะอะไรก็เรื่องของเขาแต่อย่าไป
เออ อืม ครับ
อะไรอย่าไปแบบทำเป็นตื่นเต้น
เออ อย่าไปหลงใหลได้ปลื้มอ่าฮะ
หลงไหลได้ปลื้มอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาเนี่ยพอเป็นแบบนี้แล้วต่อไปเขาอาจจะเป็นมนุษย์ที่ <laughs> ปั่นหุ้นมนุษย์ที่อะไรพวกนี้มากมายก่ายกองก็ได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือขนาดคนที่เรียนสูง
เออ อืม อืม ครับ เออ ใช่ เออ
ทำงานดีอะไรดีผมว่าก็ยังมีแบบนี้อยู่คือหลงไหลได้ปลื้ม
ใช่ เออ
ที่พี่ใช้คำเมื่อสักครู่เนี่ยถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจใช่ไหมครับที่ว่าพอมันมีคนที่เป็นเซเลบหรือเป็นดาราหรือเป็นอะไรเข้ามาถึงสามารถที่จะชักจูงคนให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ได้มากมายก่ายกองครับไอ้ Forex ก็ดีหรือไอ้คริปโตก็ดีเนี่ยผมเชื่อเลยครับมีคนระดับสูงหรือเป็นคนมีการศึกษาอยู่ในวงนั้นมากมายมหาศาลเลยครับพี่
ครับ อืม ฮะ อืม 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 ครับ อืม อ่าครับ
ครับ ครับเพราะพอถึงเวลาเนี่ยอย่างคนเราเนี่ยพอเจอคนที่เราปลื้มเขาเนี่ยนะครับ
ก็ ครับใช่
อะไรที่มันควรจะคิดควรจะเอ๊ะมันหายไปครับเพราะเราปลื้มเขาดิพ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ี่ นะครับพี่บ๊วยพี่สุชัยคือเราปลื้มคนเนี้ย
หลงเขาแล้วอะเออหลงเขาแล้วอะเออเออ
ฮะ ใช่ต่อให้คนมาบอกไอ้นี่มันเลวยังไงเรายังไม่เชื่อเลยเอางี้แล้วกัน
เออครับใช่ใช่
ทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงหรือว่ามันเป็นข้อเท็จหรือข้อจริงนะครับแต่เราไม่เชื่อไว้ก่อนเพราะเราปลื้มเขาอะนะครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นถ้าจะเป็นแนวทางพุทธพระพุทธเจ้าก็
เออ อืม ใช่ เออ
กิเลสนะครับพี่
ใช่
กิเลสมันนำอะมันไปแล้วนะถ้าเป็นโลโซเขาเรียกใจสั่งมา
ใช่ เออ ใจสั่ง
ใช่ไหมฮะ ใจสั่งมามันชอบแล้วอ่ะมันจะไปแล้วอ่ะใจสั่งมาเพราะฉะนั้นใครมาฉุดไม่มีทางอ่ะ
<laughs> ดี อ่าฮะ เออ
ไม่มีอยู่อ่ะครับใจสั่งมามันไปแล้วเนี่ยครับคือประเภทการตัดสินใจแบบใจสั่งมาเนี่ยมันคือเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนพวกนี้เข้าถึงเราได้ง่ายๆครับ
อืม อ่า อืม อืม
ครับ เดี๋ยวนี้มันยิ่งพัฒนาไปไกลเลยนะครับพี่ลอง search ดูเนี่ยเดี๋ยวลองไป search ดูสักอันหนึ่งเดี๋ยวมันจะมาหาพี่นะครับมันมี
ครับ อืม ครับ เออ
พี่คนหนึ่งเขาส่งมาให้ผมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเอาหน้า
<laughs> ฮะ
CEO ปตท.มันเอาหน้าเบอร์1
เออเออ
CP นู่นนี่ไปเนี่ยขึ้นเพจมาเลยนะพี่
ครับ อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วบอกเลยเนี่ย วันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่ทำสตาร์ทอัพชื่อสตาร์ทอัพกำลังดังต่อไปไอ้สตาร์ทอัพเนี่ยจะเป็นตัวร้ายตัวที่หลอกเอาเงินเลยนะครับคริปโตไปละ
อืม อ่าฮะ อืมอืม อ๋อมัน
<laughs> ใช่ไหม
เหมือนกับมาช่วยกันเป็น
ไอ้ forex ไปละ ใช่
มาลงทุนเป็น crowdfunding ใช่ไหมเพราะคนนู้นคนนี้อ๋อ
ครับ ใช่ ตอนนี้ศัพท์ที่มันจะบอกก็คือยูนิคอร์นยูนิคอร์นก็คือ
อ่า ยูนิคอร์น
1,000 ล้านเหรียญ 30,000 ล้านบาทนะครับ
อ่าฮะ
30,000 ล้าน
ครับ
36,000 ล้านบาทโดยประมาณมันก็จะเอาเนี่ยมาสร้างยูนิคอร์นด้วยกันเป็นคนแรกๆมันจะทำแบบนี้เพราะคนแรกเนี่ยเขาก็ถือว่าจ่ายเงินถูกหน่อยนะครับไอ้คนมาท้ายๆก็จะต้องจ่ายเงินแพงเอาว่ากันอย่างนั้น
อืม อ่าฮะ ครับ อืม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  ครับ อ่า ใช่ใช่
นะครับเพราะมันมีอะไรมันมี success ในตลาดค่อนข้างเยอะไงครับหลายๆตัวใช่ไหมครับอย่าง
อืม ครับ
Grab ก็ดีอย่างอะไรก็ดีเนี่ยนะครับทาง
อืม
Grab เนี่ย Central ไปซื้อมาก็หลายหลายหลายเป็นหมื่นล้านอ่ะผมว่านะที่ไปถือหุ้น
อืม เออ
Grab Thailand เนี่ยนะครับก็ไม่น้อยนะครับถ้าดีลของ
ครับ อืม
Bitkub สำเร็จเนี่ย SCB ก็ต้องจ่ายเงินถึง 17,000 กว่าล้านบาทเกือบ 18,000 นะสำหรับ
ครับ
ซื้อตัวนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นก็จะเอาหน้าคนพวกนี้อาศัย situation อาศัยอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำแบบนี้มาเมื่อสักครู่เนี้ยพี่บวยพูดเรื่อง
เออ ครับ อื ม อืม
ว่าทำไมหรือพี่สุรชัยพูดถึงเรื่องนี้ผมก็สงสัยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูกฎหมายปัจจุบันก่อนมันไม่เอื้ออำนวยให้ทางการเข้าไปทำอะไรในตอนแรกที่ไม่มีคนเสียหายครับ
ครับ เออ อ๋อถ้าไม่เกิดความเสียหายที่เข้าไปทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับถ้าจะพูดว่าไม่ใช่หน้าที่ก็ถูกแล้วครับพี่เพราะว่ารูปแบบของเขาคือต้องมีคนเสียหายและไปร้องเรียนเมื่อมีคนมาแจ้งความหรืออะไรพวกนี้ถึงจะเข้าไปตรวจสอบได้มันก็เลยเป็นที่มาของพรบตัวหนึ่งซึ่งผมเห็นอยู่สักตั้งแต่ปี64
อ๋อ ครับ อืม
6 63โทษไม่ใช่60
อืม
61แถวๆเนี้ยนะครับก็จะเรียกว่าสั้นๆว่าเป็นพรบแชร์ลูกโซ่นะครับพรบแชร์ลูกโซ่เนี่ยตั้งเป็นพระราชบัญญัติตอนนั้นผมเห็นเป็นร่างพรบอยู่แต่ปัจจุบันเท่าที่ตามดูไม่เห็นมันไปไหนสักทีนะครับ
ครับ เออ เออ
ก็ตรงนี้ถ้าเร่งรัดขึ้นมามันก็น่าจะดีในกฎหมายฉบับนี้ผมลองไปอ่านคร่าวๆดูเนี่ยนะครับกฎหมายฉบับนี้จะให้อำนาจของ
ครับ
สำนักงานครับสำนักงานคุ้มครองและป้องกันแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับ เรียนอย่างนี้ก่อนว่าในพรบฉบับนี้เนี่ยนายกเป็นประธานเลยนะครับแล้วก็มีรองนายกนู่นนี่เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยโดยพรบฉบับนี้จะตั้งสำนักงานคุ้มครอง
อ๋อก็ต้องตั้งขึ้นมาใหม่อะฮะ ครับ อืม อืม
และปราบปรามการกระทำแบบแชร์ลูกโซ่เนี่ยเรียกง่ายๆว่าคุ้มครองป้องปรามแชร์ลูกโซ่กันแล้วกันนะครับมีสำนักงานนี้อยู่และอ่านรายละเอียดหน้าที่เนี่ยนะครับชัดเจนเลยครับว่าแค่สงสัย
อืม อา ครับ อืม อือฮึ
สำนักงานนี้ก็ไปขอหมายศาลไปขอเอกสารของบริษัทพวกนี้มาตรวจสอบมีอำนาจที่จะขอหมายศาลในการสั่งหยุดดำเนินการชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม อืม ครับ
คือไม่มีอำนาจเองที่จะไปเรียกตรวจสอบต้องใช้หมายศาลแต่ว่า
เออ เออ
มันจะต้องมันจะ shortcut ได้เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีผู้เสียหายปัจจุบันตามกฎหมายอาญาก็ดีหรือสคบก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยมันจะต้องแบบมันเดาไม่ได้คือถ้าเป็นเดาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกกลัวถูกกลั่นแกล้งไงครับนะไอ้นี่กำลังทำดีๆอยู่มีคนไปแกล้ง
อืม อืม อืมใช่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสคบมานั่นไปเดี๋ยวก็หาว่าไปกลั่นแกล้งเดี๋ยวเจอ157
ใช่ อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่พรบเนี่ยมันจะออกมาช่วยจริงๆหรือคนชี้เบาะแสก็พอยังไม่เสียหายแต่ชี้เบาะแสสำนักงานนี้ก็สามารถที่จะไปเก็บรวบรวมไปวิเคราะห์ข้อมูลและถ้าเห็นว่าอะไรมันไม่ชอบมาพากลก็สามารถไปขอหมายศาลเรียกเอกสารมาตรวจสอบว่าไอ้คุณลงทุนจริงหรือเปล่านะไอ้ที่คุณบอกว่าลง
อะฮะ อืม อืม ครับ
5,000 เอาไปทำขายตรงเนี่ยคุณไปลงทุนอะไร
อืม
นะเอา product เอาอะไรมาให้ชัดเนี่ยนะครับคงจำได้นะครับมันมี
อะฮะ เออ
product อันนึงที่เอา ดาราระดับแบบมีชื่อเสียงเลยอะนะฮะไปโฆษณาครีมอะไรสักอย่างครับพี่สุดท้ายมันไม่มีครีม
อา ครับ อา
มันไม่มีครีมมันมีคนแต่มาจ่ายตังค์ซื้อล่วงหน้าแล้วเสร็จแล้วมันก็เชิดเงินไปเลยอ่ะเนี่ยไอ้ตรงนี้มาอย่างที่พี่สุรชัยบอกมันไม่ใช่กรณีแรกที่โดนนะครับมันโดนไม่รู้เท่าไหร่แล้วเพราะว่า
อะฮะ ครับ อืม อะฮะ อืม อืม
เนี่ยครับมันก็เอาความรวยมาเป็นตัวตั้งก่อน แล้วก็เอาคนที่มีชื่อเสียงในวงการเป็นเซเลบเป็นดาราเป็นอะไรพวกนี้มาเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราอยากจะเข้าถึงคนพวกนี้แล้ววันนี้แหมเขามาเป็น upline เราอะเราขอเป็น downline ดาราคนนี้หน่อยก็แล้วกันอะไรเงี้ยนะ
อืม ใช่ใช่ ครับ ใช่อยากจะเป็นเหมือนคนอย่างนี้เออ ครับ เออๆๆๆ
เกาะหางเลขเข้าไปเกาะหางเข้าไปเขารวยแล้วก็รวยด้วยเนี่ยเขามองเป็นลักษณะนี้หรือไม่ถ้าเป็นเซเลบมาเฮ้ยเขารวยอยู่แล้วเขาจะต้องรู้สิอันนี้นี่แสดงว่าเขาไปร่วมแสดงว่ามันไม่โกงแสดงว่าจริงปรากฏไม่ใช่ไอ้เนี่ยโดนโกงคนแรกเลย
ครับ อืม ครับ อืม อาๆๆใช่ๆ <laughs> ใช่ๆ
แต่อายไม่ได้มาแจ้งความอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยคิดว่าเพราะว่าอย่างที่เขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยครับไอ้ตัว
อะฮะ เออ ครับ
forex เนี่ย 3D เนี่ยนะครับน่าจะมีผู้เสียหายอีกเป็นหมื่นคนที
อืม อืม่
ไม่ได้มาร้องเรียนนะครับที่เราเห็นนี่ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองและผมก็เชื่อว่าในหมื่นคนเนี่ยมีเซเลบหรือว่ามีเศรษฐี
ครับ อา
ตระกูลดีๆเปิดชื่อมาผมว่ามีตกใจอะไรเงี้ยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าภาพของไอ้เจ้าของ
เออ อืม
forex ที่มันสร้างเนี่ย
ครับ
มันดูน่าเชื่อถือเห็นไหมฮะเวลาไปไหนก็ตามเนี่ยมันจ้างเจ็ตส่วนตัวนะพี่
ใช่ อืม
แต่ไปเชียงใหม่มันเอาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวพาไปนะ
อะฮะ
คือไม่สนใจอ่ะเวลาพานักข่าวไปสมัยก่อนพานักข่าวไปมันก็จะนั่งให้นั่งเจ็ตส่วนตัวไปขากลับมีติดไม้ติดมือมีของแบรนด์เนมมานู่นมานี่
อืม เออ อืม อืม
พาไปเมืองนอกนู่นนี่ไปอะไรไปพอคนเห็นแบบนี้ก็คิดว่าแล้วมันก็โอเคนี่ของจริงนะที่ไหนได้
เออ
<laughs> เงินคนอื่นทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ใช่ใช่แล้วถ้าเราไปเตือนสมมติว่าเพื่อนเรากำลังเคลิ้มอยู่เนี่ยเราไปเตือนเนี่ยก็จะโดนสวนกลับบอกเอ้ยมึงอิจฉาเขาสิ
ครับ ครับ โอ้เสียคนเลยครับพี่
เออมึงอิจฉาเขาเออ
เสียคนเลยครับพี่ ครับ
อ่าฮะ
เสียคนเลยผมก็เคย
เออ
มีเด็กเด็กนะครับเป็นลูกของเพื่อนเนี่ยเขามาถาม Forex ไอ้ Forex ตัวนี้เลยพี่ตั้งแต่แรกๆผมบอกว่า
ครับ อืม อืมอืม
หลาน
อ่าฮะอย่าไปยุ่งกับมัน
100%โกงแน่นอนอย่าไปยุ่งนะครับ
เออฮะ ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไป ลองดูหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็แหมดูน่าเชื่อถือครับมีกระดานเทรดมีขึ้นลงมีนู่นมีนี่มีบอกกำไรอะไรแบบแหมเคลื่อนไหว
อืม ครับ เออ
real time อ่ะชัดเจนเลยนะครับถ้าเขาไปลองไม่แน่เขาอาจจะได้ตังค์ก็ได้แล้วเขาบอกโอ้โหไอ้ลุงอารักษ์มันหลังเขามันเนี่ยมันขจัดความรวยเนี่ยคนจะรวยช่วยไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะปลื้มนะว่าไอ้คนจะรวยช่วยไม่ได้เนี่ยเชื่ออารักษ์มันตายไปแล้วเนี่ยนะครับไม่มีทางรวยคนอย่างลุงอารักษ์ไม่มีทางรวยนะสุดท้ายเขาก็จะเป็นเหยื่อถูกไหมครับเพราะว่า
อืมอืม ครับ <laughs> เออ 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 อ่าฮะ อ่าฮะ
ในวันแรกๆไม่มีใครหรอกครับไม่ได้ได้ทุกคน
อืมอืมใช่ใช่
ครับแต่ไอ้ที่ได้นี่คือก็เอาเหยื่อมาล่อ
ครับอ่าฮะ
<laughs> เอาเหยื่อมาล่อแล้วเอาตกปลาใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่ปลา
ใช่ ใช่
เล็กมาตกปลาใหญ่มันจะได้ปลาใหญ่ได้ยังไงเขาก็เอาเหยื่อมาล่อเพราะฉะนั้นทุกคนที่หลงเข้าไปในตอนแรกเนี่ยได้หมดทุกคนนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นแหละคุณก็จะเริ่มหลงละว่ามันน่าจะได้และคุณก็จะไปเอาคนอื่นมาลงและเมื่อมันได้ขนาดของมันน่ะคุณก็จะเรียบร้อย
อ่าฮะ ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
<laughs> ครับ
ไอ้พวกนี้รู้ดูเหมือนจะเป็นเซียนในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะก็คืออย่างที่อาจารย์อารักษ์บอกว่าแรกๆเนี่ยมันก็จะให้อยู่ตลอดแล้วมันเพราะมันอ่านดูว่า
ครับ
คนที่ได้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มการลงทุนไงเติมเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเฮ้ยมั่นใจว่าเฮ้ยอันนี้น่าเชื่อถือมีแต่ได้เว้ยเทหมดหน้าตักตอนนั้นแหละจะหมดตัวเลยอ่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ แล้วยิ่งถ้าเขาตกบ่อล่อปลาขุดบ่อล่อปลาเป็นเวลานานพอสมควรถ้ามันอดทนนะครับ
เออ ครับ อืม
สมมุติมันอยู่ได้1 ปีเนี่ยผมว่า1 ปีเนี่ยมี
ครับ
value มากครับโอ้ถ้ามันโกงจริงมันหายไปแล้ว
อืม เออเออ
อยู่มาได้ตั้งปี2 ปีเนี่ยนะครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้มันเสียหายเยอะก็คือว่า
ครับ อืม
มันทนอยู่ได้นานนะคือที่
ครับ
spending ช่วงแรกเนี่ยนะครับมันจะเป็นไปได้เยอะแล้วก็เลยล่อให้คนใหม่เนี่ยเข้ามาได้มากขึ้นก็จริงๆไม่ได้ล่อจากไหนเราก็ล่อจากคนที่เป็น
เออ ครับ อืม
downline ของเขาอีกทีนึงนั่นแหละนะ 5-6คน 10คนนั่นแหละและคนนี้ก็ไปหา
อืม ครับ เออ
ลูกข่ายต่อนะครับก็
ครับ
เลยได้เป็นหลายหมื่นคนอย่างที่เป็นข่าวขึ้นมา
เออ เออฮะ